ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อืมอืม
Okay. Good.
ช่องนี้ดังไปถึงปากซอย
<laughs>
อะไรเพื่อนๆคิดว่า
Tomorrow.
หายไปแล้วเหรอ ขอโทษนะครับที่แบบหายไปสองสามวันนะ <laughs> มีคนเกลียดผมยังในวันนี้ <laughs> มีใครด่าฉันยังเอ่ย ฝนตก
Tomorrow.
ฝนตก เกาหลีนี่อะไร
Billy? Part two?
เขาจะทำอะไรของเขาอะกามินเรนภาษาอังกฤษอะไรอะ running running ตุ้มตุ้มตามตามตุ้มตุ้มตามตามอะ
뚠뚠 땀땀?
เอ้ย เอ่อ Korea
뚠뚠 땀땀?
อืมตุ้มตุ้มตามตามอะตึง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 อะ
뚠뚠 땀 땀?
เออ เออสุด can you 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 หาวได้ไหม อยากเห็นจริง
Name, name, name. Ah, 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 yeah, yeah, yeah.
ๆมีมี
Yeah.
มีคนอ่า people อ่ะอยากทีวายโยอ๋อพีวายโยอ๋อพีว่า
Yeah, B Y O, B Y O, B. Lane, lane, lane.
มีคน
Ah,
อืมอืมอืมโทษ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 ขอโทษครับกามินอ่าเซก่อนอ่าพูดก่อน
ah, ah, one knee, one knee, snow, snow. Uh, yesterday, uh, P, lane, lane, raining. Uh, today is snow.
โคเรียอะไรอ่ะ
Yeah.
โคเรียอ๋อ snow เหมือนกันเหรอ
아, 눈, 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 눈,
นุ่น
눈.
โอ้จำง่ายมาก
Korea, yeah.
ภาษาไทยวันละคำนะครับนุ่นนุ่นบ้านเราก็คือคือหิมะบ้านเขา no นุ่น
눈.
ผมลืมลืมไอเนี่ยแล้วฝนตกอ่ะฝนตกลืมสมองไม่ดีไม่ได้นอนเมื่อคืนร้องเพลงเยอะเกินฝนตกอ่ะ rain อ่ะ rain
Rain.
พีพีอะไรนะพีว่า
비와.
ว่าพีว่าแต่นี่ใช้ไม่ได้นะเนี่ยอืมนี่ไอจินเนี่ยไอจินเนี่ยซาลังเยกามิน
<laughs> My heart.
ซาลังเยกามิน
Oh my god. So cute.
นั้นเซ็กซี่เฮ
Oh my god.
นั้น
<laughs> My, why, my, my heart, why, why big?
โอ้ยจริงเต้น
One, one hundred over. Oh my god, oh my god, oh my god, my heart.
กามิน
<laughs>
นี่ต้องเป็นแบบซอฟๆโดพักเอออฟโซ
음, 아, 너밖에 없어 say 아, 아, Korea say 너밖에 없어. 아, only you, only you, only you. Yeah.
เข้าใจ
Yeah.
อืมไม่ได้พูดเล่นนะอืมใครจะว่าพูดเล่นไม่เป็นไรอืมหาคำก่อนหาคำสวยๆก่อนไม่มีเลยทำไมแบบหนังสือเล่มนี้ไม่มีคำแบบทำคำบอกรักบอกรักมาเลยนะอืมหายากจังเลยมันมีแต่ข้ามไปแต่งงานเลยเพื่อนๆอีชิปอีชิプ는 맛이 이상해요
Oh, good.
อะไรวะ 이 시프 안에 케미가 있어요.
Oh, good. Good speak.
음. 이 시프는 냄새가 고약해요.
Oh, good.
뻔하지 않아요. อืมคือชมตัวเองก็ได้ อืม
Piatawa, Piatawa, I'm, I see leading Piatawa. Piatawa, my, my M V P Piatawa, he say, you're very, <laughs> 어, 수줍, <laughs> 아, 수줍음, 수줍음. 아, 수줍음이 많다.
อายมาก
I mark, I mark. 아, he say, my M V P Piatawa, he say,
อาย มาก
I mark.
<laughs> อยู่กันน่ารักมาก
<laughs>
ผมจะยืมขอขอยืมฉากเมื่อกี้เวลาผมเขินนะอ่าแน่เต็ม
<laughs>
อืม
Why, why is the same?
ทำไม่ได้แล้วเยอะไปไหนหมวกมันมีอะไรอ่ะอืมอืม
<laughs> Uh-huh.
อืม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 ไหนขอมองหน้าแป๊บหนึ่ง
He's shy. I know he's shy. Yeah. And one, two, three.
ต้องปิดปากไว้กูไม่รอดกูตายก่อนคือตายไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะหน้าไม่หล่อขอขอแก้มือก่อนวัน
Oh my god, oh my god.
อ่ะ
Okay, okay. Okay, okay. Let's go.
ไหนตามันอยู่ตรงไหนเนี่ยตามันต้องมองกล้องหรือว่ามองข้างบนเนี่ยกามินมา one
Uh, wait, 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 wait.
Okay. Okay.
โอ้ย
아,
นี่นี่
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ 어, nine nine nineteen ตอนนี้ nineteen. Oh, why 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 oh, oh, oh. No, calm down, calm down. Okay, let's go. One, two, three.
อืม
You why? Stop, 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 stop.
น่าใช้มันน่า
You.
อืมกามิน
Yeah.
ดูมายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว เป็นเดือนสองเดือน ไม่เคยแล้ว เฮ้ย เอาผมกระพริบก่อนเหรอเนี่ย อืม ไหนดูเลย เราจะถือว่าตอนนี้ไม่ไม่มีคนอยู่นั่งดูเราอยู่เลยนะ เราจะถือว่าตอนนี้ไม่ไม่มีคนอยู่นั่งดูเราอยู่เลยนะนี่เป็นการคุยกันส่วนตัวอยู่กามิน อืม น่ารักจังเลย
날라가. 유튜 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 날라.
Tomorrow อยู่ทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้ทำอะไรบ้างคะ พรุ่งนี้ทำอะไรบ้าง เข้าใจพรุ่งนี้ไหม
음,
Tomorrow tomorrow
Tomorrow. Ah, tomorrow. Tomorrow. Ah, one, one more, one more say.
นี้ทำอะไรบ้าง You go go high school tomorrow?
Ah, no, I, I work, work, work. No, no school.
ไม่ทำงานผมคุยกันแบบสองคนกามินกูโปชิปตานะกูโปชิปตากามิน
보고 싶다. 아.
เฮ้ย
Why, why?
ไม่ไงแบบกำลังกำลังคิดอยู่ว่าไม่ได้มีใครดูเราอยู่ นี่เป็นการแบบว่า คุย แบบไม่ได้มีคนดูอยู่นะครับผมกามิน Today you happy ไหมวันนี้ happy ไหม
Ah, today is very, very, I feel good, very desire, desire, make fun.
อืมวันวันในฉันเห็นกามิน happy แน็ก
I'm very happy.
กามิน happy แน็ก happy โอเค
Yeah. Neck happy, Gamin happy, yeah.
ครับอืมแล้วก็กลับมา
You're happy? You, Charlie, you, uh, one year happy?
อืมวันนี้ happy
Ah, พระเจ้า uh, uh, every day happy?
อืม yeah
Hey, liar. I, I'm question, I'm question. You, uh, you was, uh, ago, ago birthday, birthday, why, why bad, uh, birthday?
Bad last birthday
Yeah, yeah, yeah.
ทำไมไม่ดีเหรอ
Before, before, before birthday, why so bad?
I don't don't remember now ฉันจำแค่ birthday ล่าสุดอะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ